อาจารย์มานพพบปัญหา สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาครั้งนี้นะครับ ก็มาตอบคำถามผ่าน แฟนเพจสถาบันYellowการบัญชีนะครับ
ค่ะ
เข้ามาถามว่าอาจารย์คะ ขอรบกวนปรึกษากรณีซื้อของแล้วได้รับบิลเงินสดที่ไม่มีชื่อที่อยู่ผู้รับเงิน หรือบางกรณีเนี่ยก็ได้จ่ายไปเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยแต่ไม่มีใบเสร็จอะไรมาเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างคะ นี่คือคำถามที่เขาถามมานะครับ
ค่ะ
ผมก็จะมาถามคุณเจี๊ยบเลยในฐานะที่ทำบัญชีมา มีประสบการณ์เยอะมากเลยในสำหรับการทำบัญชีเนี่ยนะครับ คุณฟังคำถามนี้แล้วเนี่ยคุณจะตอบยังไงบ้างครับ เอากรณีแรกก่อนก็คือ ได้รับบิลเงินสดมาไม่มีชื่อที่อยู่ของผู้รับเงินเนี่ยจะทำยังไง
ค่ะ
ถึงจะบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายได้
ค่ะกรณีได้บิลเงินสดมาที่ไม่มีชื่อที่อยู่ของผู้รับเงินนี่นะคะตามปกติแล้วจะลงเป็นรายจ่ายไม่ได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดจะลงเป็นรายจ่ายเนี่ยก็คือหานามบัตรมาแนบบัตรประชาชนมาแนบเพื่อที่จะคือให้พิสูจน์ได้ว่าใครเป็นผู้รับเงินจากเราไปถึงจะลงเป็นค่าใช้จ่ายได้
อืม
นะคะคือต้องมีตัวตนตามหาได้ว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงจะลงเป็นรายจ่ายได้ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ว่าใครเป็นผู้รับเงินจากเราไปเนี่ยก็จะลงเป็นรายจ่ายไม่ได้
อืมครับ อันนี้คำถามแรก
ค่ะ
คำถามที่สองก็คือบางกรณีเนี่ยจ่ายไปค่าใช้จ่ายไปแล้ว แต่ไม่มีใบเสร็จอะไรมาเป็นหลักฐานว่าจ่าย
อือฮึอันนี้ก็คล้ายๆกันน่ะนะคะก็คือจ่ายเงินออกไปแต่ว่าไม่ได้ใบเสร็จอะไรมาเลย
ทำไม
นะคะ
ถึงมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นได้
คือเหมือนกับว่ายก
ไปจ่ายอะไรถึงไม่มีใบเสร็จ และมันจำเป็นต้องมีใบเสร็จทุกครั้งไหมครับที่จ่ายค่าใช้จ่าย
จำเป็นต้องมีใบเสร็จทุกครั้งแต่ว่าในกรณีบางทีเนี่ยคนที่รับเงินไปจากเราเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะออกใบเสร็จให้เราได้
อ่ะทำไมอะฮะ
ยกตัวอย่างเช่นนะคะถ้าเกิดเราคอมพิวเตอร์ในบริษัทของเราพังถ้าเกิดเราไปจ้างบริษัทเหมือนกันที่เขาสามารถที่จะออกใบเสร็จให้เราได้มันอาจจะราคาสูงแต่คราวนี้เราอาจจะไปจ้างบุคคลทั่วไปที่เรารู้จัก มาซ่อมคอมให้เรา อันเนี้ยมันก็จะราคาถูกหรือต่อรองอะไรราคาได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าครับ ก็คือเป็นบุคคลทั่วไป
แต่ว่า ใช่ค่ะ ซึ่งบุคคลทั่วไปนั้นเขาอาจจะไม่มีบิลเงินสดเขาอาจจะไม่มีอะไรเลยที่จะสามารถที่จะออกเป็นใบเสร็จให้กับเราได้
อ่า แล้วเขาก็ไม่สนใจด้วยที่จะมาทำให้เรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่เราเองบริษัทเราก็ได้จ่ายเงินไปในการซ่อมคอมพิวเตอร์นั้นจริงๆ
อ่า เออเออ
อะไรทำนองนี้นะคะ
อ่าแล้วเราจะทำไงฮะเนี่ยอย่างเงี้ย
ก็ให้บริษัทของเราอะนะคะทำใบรับเงินขึ้นมา
เป็นยังไงฮะรูปร่างหน้าตาใบรับเงินที่เราต้องทำขึ้นมา
ใบรับเงินอันนี้สามารถ search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตได้นะคะรูปร่างหน้าตาโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยข้อความ
ไป search ไง search ใน Google
ใช่ค่ะ
ใบรับเงิน
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วองค์ประกอบของใบรับเงินเป็นไงฮะ
องค์ประกอบของใบรับเงินเนี่ยค่ะก็จะมีคำว่าใบรับเงิน
อืม
แน่ๆเลยนะคะแล้วก็บอกว่าข้าพเจ้านายกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราต้องพิมพ์เองแล้ว
พิมพ์เองพิมพ์เองค่ะ
ไปถามคนรับเงินนะว่าเขาชื่ออะไร
ใช่ค่ะ
ข้าพเจ้านายก
นายก เลขบัตรประชาชนที่จุดๆๆที่อยู่อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ได้รับเงินจากบริษัท
ก็คือชื่อบริษัทของเรา
ชื่อบริษัทของเราเป็นค่าอะไรจำนวนเงินเท่าไหร่แล้วก็เซ็นชื่อรับเงิน
ก็คือให้คนรับเงินจากเราเนี่ย
ในกอใช่ค่ะเซ็นชื่อรับเงินแล้วบริษัทเราก็เซ็นชื่อจ่ายเงิน
เซ็นรับเงิน ครับ
นะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็ ขอบัตรประชาชนสำเนาบัตรประชาชนมาให้เขาเซ็นชื่อสำเนาถูกต้องแล้วก็มาแนบกับใบรับเงินนี้
แล้วก็เป็นหลักฐานในการ
จ่ายเงินค่ะ
จ่ายเงินได้
ใช่ค่ะ
ก็ถือเป็นค่าใช้จ่ายได้
ก็ถือเป็นค่าใช้จ่ายได้แต่ว่าถ้าเกิดมีการโอนเงินให้ก็เอาใบเปอินใบเสร็จที่ในการโอนเงินนะคะมาแนบก็ได้ถ้าเกิดจ่ายเป็นเช็คก็ให้ถ่ายเช็คมาแนบ ก็จะเป็นหลักฐานที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ
ก็คือควรจะต้องหาเอกสารภายนอกคือเอกสารภายนอกเนี่ยน่าเชื่อถือที่สุด
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ได้จากภายนอกก็ต้องทำขึ้นเองและให้คนภายนอกเนี่ยเซ็นรับรอง
เซ็นรับรองเซ็นรับรู้นะคะค่ะใช่ค่ะ
เพื่อเป็นหลักฐาน ก็คิดว่าน่าจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
เวลาเรา ทำบัญชีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเจอสถานการณ์อย่างเงี้ยแหละ
ค่ะ
ไม่มีเอกสารบ้างมีเอกสารก็ไม่สมบูรณ์
ค่ะ
ก็ต้องทำอย่างนี้อย่างที่ว่า
ค่ะ
โอเคนะครับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่เข้ามาถามนะครับถ้าถูกใจ อย่าลืมกด Subscribe ที่ manopyellow นะครับ
ค่ะ
หรือกดไลค์ที่แฟนเพจสถาบันYellowการบัญชี
ค่ะถ้าเกิดใครมีคำถามปัญหาสงสัยอะไรก็
และ
สามารถโพสต์คำถามได้ใน YouTube หรือว่าจะมาโพสต์ในแฟนเพจก็ได้นะคะ
ครับถ้าเกิดผม ว่างก็จะตอบให้นะหรือบางทีอาจจะเปิดอ่านแล้วแต่ยังไม่ตอบแล้วก็ลืมไปเลยเพิ่งมานึกอีกทีเมื่อผ่านไป3เดือนก็ อย่างไรก็ตามก็จะตอบให้แต่อาจจะไม่ทันเวลากับที่คุณต้องการคำตอบ
ค่ะก็ <laughs> ค่ะแต่อย่างไรก็จะพยายามตอบ
เพราะว่าแม้ผมจะไม่ตอบทันทีอาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์คุณในตอนนั้นเนี่ยแต่ว่าในอนาคตสิ่งที่คุณถามเนี่ยมัน
ทุกๆคำถาม
ก็คงจะเป็นคำถามที่คนรุ่นใหม่ก็อยากจะถามเหมือนกัน
อือฮึค่ะ
ผมก็หวังว่าคำถามของคุณอาจจะไม่เป็นประโยชน์กับคุณในทันทีในตอนนั้นแต่ว่าในอนาคตก็จะเป็นประโยชน์กับคนที่ประสบปัญหาเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับก็ตามนั้นนะครับ